โอ้ สวัสดีจ้าพี่น้อง มานึ่งข้าว นึ่งข้าวพอดีน้องบีปิ้นข้าวแล้ว จักหน่อยแฮ่งจะส่ายเนาะ ปิ้นแล้ว ไป เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งแม่ เขามาแต่นาแล้ว ไปถามไถ่อาการเป็นยังไงบ้าง บักเขืออันนั้นมาแต่ไส เอาบ่ บักเขือส้มเด้นี่ เฮ้ย มันเน่า
ข้าวคั่วไม่มีนะ จะได้ไปซื้อข้าวคั่ว อาการเหรอคะ ดีค่ะ หายแล้วค่ะ
พามื้อนี้ไปเอาออกพี่น้อง มันเป็นบ่หลายมื้อ เป็นมื้อเดียว
มันเป็นบ่โดน
เพิ่นเลยเอาออกได้ง่ายป๊อดเดียวเลย
แล้วหายน้ำตาแตกพุ่นแล้ว เพิ่นดึงอยู่ใน
มันเข้าเนาะ
มันเข้าในขาเข่า
มันเข้าขาเข่า เข่าบักบ้าบ่
แม่น งอได้
เมื่อคืนงอก็บ่ได้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มื้อนี้ไปได้แล้ว
ได้เลย อันนี้ไข้แล้ว
ดีขึ้นแล้วก็เหลือแค่เจ็บนิดหน่อยเนาะ
ถ้าแม่นไว้หลายมื้อก็สิบ่ได้ดอก
แม่น สิเอาออกยาก มันสิเป็นคือขาข้างนั่น
ข้างนี้มันโดน
มันหลายแล้ว อันนี้น้องบีต้มหน่อไม้ไว้เด้อพี่น้อง ต้มหน่อไม้ กินก่อน ต้มหน่อไม้
อันนี้ผักมัตตนา
ทุบตะไคร้ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ พริกดิบ น้ำปลาแดก ผงนัวนิดนึง น้ำยานาง
ไม่มีนะคะนี่ เดี๋ยวแม่จะเตรียมหอมไว้ก่อน เผ็ดเผ็ดเลย
ใส่เผ็ดๆ เท่าเอาโลดเด้อ บักพริกมันอยู่หลายอยู่
ไม่ได้กิน
อ่อนๆ น้องบีบ่ต้มน้ำออกเด้ มีแต่คั้น คั้นน้ำออกเลย สองน้ำแล้วก็มาต้ม
เพราะว่ามันจืดดี
หน่อไม้มันอ่อน หน่อไม้มันแต่โคราช น้าบ่ น้าลาวฝากมาให้แต่โคราช
แฟนเก่าพญาเวศ
น้าลาวฝากมาให้ หลาน หลานฝากมา อยู่ทางโคราชก็เลยเฮากะเอามาไว้ ไว้ถ้าแกง ไว้ถ้าต้มซุป
หลาน อย่าว่าบ่มีว่าหลานอยู่โคราชเด้อพี่น้อง
มีหลานอยู่โคราชอยู่เด้อ
ลูกสาวคนใหญ่พ่อใหญ่เวท กับลูกชายคนใหญ่
ของน้าเวทอีกผู้หนึ่ง
แห่ง เราไปได้เมียอยู่โคราช เราได้สอง
แม่น คน เพิ่นกะทุ่งเท้าหาพ่อเพิ่น
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง แม่ญิงนั่นก็อยู่เมืองนอก บาดนี้ผู้นี้มาได้กับน้าดวนนี่ก็ได้ผู้เดียว
ได้แต่น้องแบน น้องแบนเป็นน้องสุดท้อง
น้องสุดท้อง
<laughs> อ้ายกับน้องคุยกัน เพิ่นว่า โอ้ คันเห็นข้างนอกจำบ่ได้เลย หล่อแฮงว่าซั่น เพิ่นท้วงน้องเพิ่น
เพิ่นท้วง
ท้วงน้องแบน
ผู้แม่ญิงน่ะเพิ่นคุยกันกับน้องเพิ่นตลอด แต่ว่าผู้อ้ายเขาก็เห็นน้อง
คุยกันตลอดพี่น้อง
ผู้ใดอยากเห็นหน้า
อ่อนๆ
ผู้ใดอยากเห็นหน้าลูกชายลาวนั่นบ่ เบิ่งพ่อโลด คือปานกันกับปลาฝาดปลาแฝดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นำกัน
ก็ถ้าน้องแบนจะคือน่ะนู่เนาะ
น้องแบนคือนานูคืออา
น้องแบน จะคืออ่าวเพิ่น คือแห้งคือหอดทางยางคือปูพุ่น
แต่ว่าอ้ายนั่นคือพ่อ
<laughs> มันโยงโยงอยู่
แต่ว่าผู้อ้ายนั่นคือนาเวศหลาย
โอ้นอนทำไม เดี๋ยวให้แม่เราเตรียมผักก่อนพี่น้องเดี๋ยวให้มาเมืองเนาะ เดี๋ยวน้องบีไปซื้ออันนี้ให้เราก่อน
ฝากมาให้ตลอด ให้ที่เขายิงให้
มา ไปหาเมืองเสียกให้น้องนำ
เสียงยัง
เสียกเห็นเงินมันบ่มีในบ้าน
เอาของเอี้ยไปสักก้อนลูก
เอื้อยละว่าบ่เห็นอยู่นี่
เอา
เลยให้เอื้อยเพิ่นไปหาให้ มันได้ใส่มื้ออื่นน้องบีก็ได้ซื้อแต่หมวกมาให้พี่น้องบ่ฮู้
ไปซื้อบ้านน้องขามบอกความไปซื้อบ้านน้องขามให้
เดี๋ยวไปซื้ออันนั่นเอา
บ้านน้องขามบ่อึดบ้านพญาจอย เสียเข้าคุ้ยซื้อ
เดี๋ยวใส่เขาแล้วกัน ซุปหน่อไม้พี่น้องรับตารับตา
สุดให้น้อยๆต่างหาก อยู่ไฟเขาบ่เขาแล้วนะ
โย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 บ่สิใส่แล้ว เอาฟืนใส่ว่าหั่น อันนี้เป็น ผักที่แม่เราเตรียมมีต้นหอมผักซี่ซื่อๆบ่ หอมเปรย์ได้ใส่อยู่บ่
บ่
บ่แต่ต้นหอมผักชีโอ้มึงอันนี้มึงอันนี้ อ้านี่ผักที่เก็บมาแต่นาล้วนๆเลยพี่น้อง
ถ้วยข้างใต้มีแต่ของเจ้าของนั่น
บักทั่ว บักทั่วเจ้าของปลูกเองเด้อมึง พู้นนะ <coughs> ฟักยาวเลยพี่น้องพู้นน่ะ บักทั่วแม่เราล้างแล้วอันนี้ซี่ลาวซี่หอมไว้ท่ากินกับ นี่ เตรียมของ กล่องน้องบีคือมั่วแท้วะ มันมั่วนำแสงไหมพี่น้องนี่ขออภัยไว้นำ แสงแดดมันส่องมันก็มั่วมาเลย มอไซค์เด็กน้อยก็ขี่แฮงแฮง
สิแห้ง
นึกว่ามันสิแสลกโค้งเอาโลดแต่ละคัน บ่มีเบรกแหมพี่น้อง ซื้อมอเตอร์ไซค์แนวใดบ่พากันเบรกจักคนเว้ย
บ่มีแนวเบรกจักอย่าง
เรือนน้องบีแฮ่งอยู่โค้งบ่ดีตั้งลงให้หน้าใส่เสาไฟหันบ่ว่าเด้ว่าแต่อย่าเลยเข้ามาในเรือนก็พอ ขี่แฮงคักแฮงแหน่แต่ละคน เด็กน้อยวัยรุ่น ผู้บ่าว
สิมีงานนอกทงมันก็เลยพากันขี่แห้ง
วัยคะนอง จุน เสียงบิดนี่นึกว่าสิบ่มีเบรก ดีที่เรายังมีกำแพงคันทะลุนี่ก็คักแล้วล่ะ
มีกำแพงก็เต็มที่อีก
ครกน้อยเนาะ
ครกน้อยไปครก ครกใหญ่เฮาอยู่ไส
ครกใหญ่อยู่นา
บ่แม่นครกบักใหญ่เลย
ในครัว
บ่ได้ บ่ไหว บ่ไหว เอาครกใหญ่เอา แซ่บ โอ้ย
ไป น้องบีไปส่ายข้าวก่อนพี่น้อง
กะซุปธรรมดานี่
ซุปธรรมดาเฮาบ้านๆ นี่
หาครกใหญ่ก่อน
แม่ลาวไปนำหาครกจักยามใดล่ะสิได้ซุปเนาะ น้องบีสิบ่ท่าดอก <laughs> นำหาครกบ่ทันได้พ้ออยู่ เห็นแล้วบ่ <laughs> นี่ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ ใส่ต้นหอมผักชี ซีลาวก็ไว้กินกับบักถั่วบักแตงเฮาก็มีพี่น้อง บักแตงอยู่ในตู้เย็น อันนี้เป็นซี่หอม ซี่หอมก็อยู่นางามงาม ซี่หอม ซี่ลาว เฮาบ่ต้องได้ไปซื้อ
โอ้โห ครกใหญ่
โอ้โห สมซื่อ ใหญ่สมซื่อ
สะใจ
เอาคักๆ โลด
งานเป็นงาน บ่ได้ไปยากนำผู้ใดดอก
ครกบ่ได้ยืมมาจักเทื่อเด้อพี่น้อง คันเวลาเฮาเป็นการเป็นงาน รองเท้าพี่
ออกไปเฮียนหลาย บ่ได้ไปยืมเขาเจ้า
น้องพิมพ์เก็บแก้วน้ำแดงนะลูก
กี่วันกี่คืนละเนาะ
โอ้ย
เพลงหยัง
นักร้องเสียงเพี้ยน
นักร้อง
ฝันเคยลอย
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว กินข้าวเบิดบักหลาย
แม่นบ่
แนวมาก็ตามแก้วของง่วง
อยากตำแจ่วบักม่วง
จ่งไว้ให้กูกินอีก เอา
ยัง
ก็บ่บอกกู
บอกฉันยัง เพิ่นว่า
กูร้องเพลงอยู่ได้จิ
สิเป็นหยัง
ปล่อยเสียงเพลงมิวสิกกูเต็มที่เลย
ฟัง อดสาฟังเอาเด้อพี่น้อง
มิวสิกไง
นักร้อง นักร้องมาแต่ไกล เบิ่งติล่ะ จนได้เปลี่ยนครกเจ้า
เอาปานนั้น
พูดอ่ะ โอ้ย คือบ่ซุปเทื่อเดียวไปโลด
ย่านลูกมันกินบ่ได้
แม่น มันกินบ่ได้อีจอย
แม่ซุปให้ไหมนี่เด้อ
เอายั่วๆ ไฟหม้อข้าวน้องบีมอดพอดีล่ะ
โอ้ย หม้อเฮ็ดจังไดเนาะ จักใส่หยังแล้วได้บางหัน
บ่ทันได้ใส่อีหยัง ใส่แต่ต้นหอม อยู่เมืองอยู่
บ่
พี่น้องเป็นพยานอยู่ ใส่ผักหลายๆ
จอย
ส่วนจ่งผักไว้ให้อีจอยปานหลานเจ้าของกิน
กินเนาะ
<laughs> ปานหลานเจ้าของกินผักติ พอบ่ละน้ำปลาแดก นัวอยู่เด้หอม แต่ว่ามันอยากจางๆ
อร่อย
ว้ายน้ำปลาแดกลงไปพวน ใส่ไปโลดมันบ่เค็มแม่
บ่เค็มจังใด
แม่นเพราะว่าเฮากะแล้ว
ก็ยังว่า ไว้ถ้าเฮ็ดให้คน
อะไรแม่ก็ใส่เบิดอีหลีบัดนี้
เบิดนั่นล่ะ
เอาไปยังใส่น้ำปลาแดกกันนั่นก็ได้ แต่ว่ามันนัวอยู่ใส่น้ำปลามันเอา โคกใหญ่เด้อโคกใหญ่เด้อ
ยายบ่ได้กินนำเด้อ
ยายบ่ได้กินเด้อพี่น้องซุปหน่อไม้ นี่ ใส่ชูรส2 ทัพพี
ยายไม่กินนะไม่ให้ยายกินหน่อไม้
น้ำตาลตัดความ เค็มไปนิดนึง
เพราะว่าแก กลัวแกปวด
แม่น อันผู้ใดบ่มักน้ำตาลก็อย่าใส่เด้อ
อย่าใส่เด้ อ
อันนี้เฮากินจั่งซี้เนาะ แล้วแต่ผู้มัก
เหยียบใส่บักพริกผงเนาะ
พริกผงได้ใส่พริกดิบล่ะ ข้าวคั่วลงไป
เหยียบ
ข้าวคั่วใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหอม
บ่มีเวลาคั่วพี่น้อง
หอม
ก็เลยไปซื้อนำเพิ่นเอา เจ้าของบ่มีเวลาเลย
นัวบานพี่น้องพูดนะ โอ้น้ำลายน้องบีแตก
แต่เราใส่โคกน้อยมันตำยาก
เพราะว่าเพื่อเราจะได้แบ่งไปให้พ่อนำเด้
มันหลายอย่าง
ต้องตำหลาย
อยากอะไร มามีอยากส้มเขียวหวาน
อ๋อขอส้มเขียวหวาน
ซีม
อ๋อ
ซีมสิ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้ใส่น้ำเลย อร่อยไหม
ครับครับ แซ่บมาก บอกส้มเขียวหวานให้ยาย คือบ่แหนในออกนำนะ ในบ่ออกติดคอเด้
โอ้
เดี๋ยวเราสิได้ <laughs> แซ่บมาก นี่ล่ะเสร็จเรียบร้อยพี่น้องสำหรับซุปหน่อไม้ของเฮาแซ่บๆกินแกมกับผักเนี่ย แกมกับผักเลย
ผักชีลาวผักชีไทย
ซี่ลาวซี่หอม บักทั่ว บักทั่วบ้านๆสดๆมาใหม่ๆเอาซีมอีกก่อนเด้อ แซ่บแห้ง แซ่บคักแซ่บเนี่ย น้ำลายแตก ไปก่อนพี่น้อง นกคนเดียวของน้องน้องบีขอไปใส่เขากัน ขอบพระคุณหลายๆที่รอติดตามคลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านมา ก็ให้กำลังแรงแต่น้องเบียร์ กับแม่เนาะกลับมาอัปเดตคือเก่ามื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กินซุปหน่อไม้ กระปุกใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเราจะซุ่มให้หลานเราอีกแซ่บๆขอบพระคุณหลายๆ
อืม ไม่ค่ะ
ซุ่มให้เด็กน้อยเพราะว่าอันนี้เฮากะเอาของผู้ใหญ่เนาะ เด็กน้อยกินนำบ่ค่อยได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนั่นน่ะ แซ่บๆนำกัน สำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อน ครับสวัสดีจ้า
อีหลาเอาหลายเม็ดบ่ลูก